ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิค การสมัครโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลนะ ผมบอกเคล็ดลับเลยก็คือ นี่เลยฮะ เตรียมข้อมูลที่จะกรอกไว้ให้พร้อมเลยอย่างผมเนี่ยผมกรอกไว้หมด เลขบัตรชื่อจริงนะเลข 13 หลัก แล้วก็ลิงก์ที่จะเข้าไปสมัครเตรียมพร้อมไว้เลย พรุ่งนี้ก็แค่ก๊อปวางก๊อปวางแน่นอน ก็เนี่ยฮะคนละครึ่ง ก็ประมาณนี้ รอช่วง6 โมงเช้า ได้สมัครแน่ๆครับ นี่ครับ ก็คือมารอจนตอนนี้ยังไม่เปิด มันจะเปิดพรุ่งนี้6 โมงเช้า ผมทิ้งไว้ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ นี่นะครับก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยพิมพ์ไว้เลยฮะเลขบัตรประชาชนชื่อจริง เลขหลังบัตร แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ เตรียมให้พร้อม